ครับ สวัสดีรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์เข้าใหม่มาแล้ว ห่างหายกันไปนานครับ ติดภารกิจนิดหน่อย งานยุ่งงานยุ่ง เมาหนักนิดหน่อย PCX มาใหม่ปี 2019 ครับ ดาว 5,900 ค่างวด 2,200 บัตรใบเดียวนะ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันตัวรีโมท ปี 19 ตัวท็อป เวฟ125 iLED คันนี้ดาว 5,900 ปีต่ำแต่ได้ตัวท็อปนะ ค่างวดถูกๆ แค่ 1,482 บาท สกูปปี้ LED คันนี้ดาว 900 ตัวล้อแม็กปี 2020 ครับ 900 บาท ค่างวด 1,498 บาทครับ เพิ่งมาใหม่ล้างยังไม่ได้ขัดสีนะ เดี๋ยวล้างขัดสีเก็บงานรายละเอียดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองให้ พวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับตะกร้าไม่สวย จัดให้ใหม่เลยขัดสีสวยๆ เป็นรถเดิมรถบ้านทั้ง 3 คันนะครับ เป็นชื่อบุคคลเลยไม่ใช่ชื่อของบริษัทนะ ใครที่หาใช้งานครับ PCX ปี 19 ตัวล้อแม็กผ่อนสบายๆ 2,200 ดาว 5,900 บัตรใบเดียวครับ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน 125 LED ตัวท็อปล้อแม็ก ดาว 5,900 หมื่นผ่อน 1,482 บาท สกูปปี้ดาวแค่ 900 บาทครับ ใครที่หาใช้งานแวะมาดูก่อนครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีวิวแยกคันให้ดูนะครับ พอดีมาถึงค่ำๆให้เอกสารครบทุกคัน รับประกันเครื่องให้เหมือนเดิม สนใจยังไงโทรติดต่อได้ 0846005813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเครื่องเดิมทุกคันนะครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์เลยนะ ร้านอยู่ซอยข้างสถานีตำรวจครับ ติดคลินิกหมอพรทิพย์โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวแยกคันให้ดูนะครับ